สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายนะครับเทปนี้เราจะพาไปชมผลงานของจ้าวเวหา ศิริลักษณ์มวยไทยครับซึ่งถ้าเป็นตามปกติแล้วถ้าเป็นแฟนมวยประเภทดูแบบได้เสียหรือดูมวยไทย 5 ยกอาจจะไม่รู้จักครับ แต่ถ้าเป็นแฟนๆแม็กมวยไทยอาจจะเริ่มคุ้นชื่อนี้ขึ้นมาบ้างเพราะจ้าวเวหามีดีกรีเป็นแชมป์ของแม็กมวยไทย และในวันนั้นครับจะเจอกับจอมพลังจากญี่ปุ่นครับเคนตะ ยามาดะครับ มาติดตามรับชมกันครับนักมวยไทยหุ่นไม่ให้แต่ใจมันสู้มาดูกันว่าเจอกันนักมวยญี่ปุ่นบ้าพลัง บทสรุปจะเป็นอย่างไร มากันที่รายการนี้ครับศึกน็อกเอาท์ครั้งที่ 2 ครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี 2017 นะครับตรงกับปีพ.ศ. ก็เป็นปีพ.ศ. 2560 นะครับ จัดที่เมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นนะครับ นักมวยไทยของเราจ้าวเวหา ศิริลักษณ์มวยไทยนะครับเจอกับทางด้านคู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นเจ้าบ้านนะครับเคนตะ ยามาดะกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับพิกัด 67.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกนะครับ นี่คือนักมวยญี่ปุ่นครับ เคนตะ ยามาดะครับนักมวยไทยก็ก้มกราบมุมอยู่ครับ นักมวยไทยก็แถบนวมก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับเอาเป็นว่าเตี้ยสั้นกว่าครับนักมวยไทยเราผิวจะเข้มกว่านะครับ จ้าวเวหานี่อายุ 29 ปีครับสูง 166 เซนติเมตรครับไม่กางเกงก็ดำเหมือนกันอีก เคนตานี่ 30 ปีครับสูง 174 เซนติเมตรครับเคนตาจะอายุมากกว่าแล้วก็ส่วนสูงมากกว่าทางด้านของนักมวยไทยเราอยู่ราวๆ8เซนติเมตรครับยังแลกเตะขาอยู่ครับแลกช่วงล่างกันอยู่ครับโอ้ยจังหวะนี้ครับที่หมัดขวาไปทีครับเคนตะ จ้าวเวหามีเตะขาครับ แลกช่วงล่างครับใครจะช่วงล่างดีกว่า แต่เคนตานี่จะใหญ่กว่านะครับ จังหวะนี้ครับหัวแข้งไปทีครับนักมวยไทยเรา ขยับเข้าหาครับเคนตะมีเตะขาครับ ยังเป็นเน้นเกมเรียกว่าเจาะยางครับวัดช่วงล่างครับวัดคุณภาพช่วงล่างครับ ต่อยเตะขาจังหวะนี้ครับนักมวยไทยเรามีสะดุ้งครับ จ้าวเวหานี่มีสะดุ้งนะครับ แจ้งก่อนนะครับว่าคิกบ็อกซิ่งในญี่ปุ่นบางองค์กรบางสถาบันนี่ให้ใช้ศอกได้รายการนี้น็อกเอาท์ครับก็ให้ใช้ศอกได้เช่นกันครับ เมื่อสักครู่นี้มีซ้ายหน้าไปดองครับสำหรับนักมวยไทยเราจ้าวเวหา เสียเหลี่ยมครับโดนทางด้านของนักมวยญี่ปุ่นครับเคนตะนี่เตะฟรีคิกไปดอกครับ สายหน้ายังทำงานได้ดีครับ เป็นมวยที่เตะตีนหน้าได้ดีครับ จ้าวเวหานี่เริ่มขยับเข้าหาครับจังหวะนี้ครับบวกศอกโอ้บวกแล้วได้เสียวเลยครับบวกแล้วได้ลุ้นครับ โดนทางด้านของเคนตานี่งัดอัปเปอร์คัตไปทีครับ หวดขวาไปทีครับนักมวยไทยเรา ดันเข้าเชือกครับ ดันเข้าเชือกแล้วทำอะไรต่อแม่เคนตานี่แกไม่อยู่นิ่งครับบิดซ้ายบิดขวาออกซ้ายออกขวาครับ แม่จะเล็งเป้าออกอาวุธนี่ลำบากกันอุ้ยนี่ครับแม่พออยู่ตรงเชือกครับหลังติดเชือกนี่ทางด้านของนักมวยไทยเรานี่จะจำศอกเลยครับโดนงัดอัปเปอร์คัตไปครับ แม่งัดอัปเปอร์คัตเสร็จมีเตะขาเลยครับ แม่ออกเป็นชุดออกเป็น combo set เลยครับสำหรับทางด้านของเคนตามีศอกด้วย เริ่มทำแล้วครับเริ่มทำได้ครับไม่จังหวะนี้ต่อยตามลำตัว ทำเป็นชุดเหลือเกินครับทางด้านของเคนตาครับจังหวะนี้ บวกศอก ไงต่อครับ เริ่มขยับเข้าหาครับ จังหวะนี้ก็บวกศอก เคนตายังรอดคมศอกนะครับจังหวะนี้โดนแข้งขวาครับ ลอดศอกก็มาโดนขวา ควงหมัด ก็เป็นเกมที่คู่คี่นะครับเพียงแต่ แหมชกในบ้านครับต้องมวยญี่ปุ่นก็น่าจะได้เปรียบไปตามสไตล์ครับ ก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับรับรองว่ามีวิดีโอสนุกๆมาให้ชมตลอดครับแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยสมาชิกสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนจะได้รับชมอย่างทันท่วงทีเวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับนอกจากนี้ทางช่องเรายังมีคู่มวยมันอีกหลายคู่ครับจบคู่นี้แล้วกดการ์ดด้านบนขวามือเพื่อชมมวยเพิ่มเติมได้เลยครับก็จะมีลูกศรสีแดงชี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3และมวยพักยกออส KO ครับ KO ตอง9ครับ ยกที่3กันต่อครับ เริ่มเดินติดตัวแล้วครับสำหรับทางด้านนักมวยไทยเราครับ ปาดขวาไปครับ เริ่มมี เน้นแข้งขวานะครับแข้งขวานี่แม่ทางด้านของนักมวยไทยเรานี่ออกหนักกว่าแข้งซ้ายครับก็ขวาไปทีครับ ขวานี่เข้าทุกดอกแล้วมีศอกด้วยแม่พยายามจะก้มหลบครับ ก้มทันบ้างไม่ทันบ้างครับ แม่เริ่มบอมหนักเลยครับตอนนี้ แม่ทรงมวยกันนี่เหมือนมวยงานวัดเลยครับสำหรับจ้าวเวหาครับขวาไปทีครับแล้วก็บันศอกตามไป มีหมัดครับพยายามที่จะออกหมัดรบกวนตลอดครับเคนตะ ไงต่อครับ แล้วก็ขยับเข้าหาครับหามุมครับหามุมแล้วก็หวดขวา ขยับนี่ครับงัดศอกโอ้ศอกนี่แกน่ากลัวจริงๆครับ งัดไปนี่ได้เรื่องได้ราวเหมือนกันครับ น่าจะ ไงต่องัดไปทีครับแม่น่าจะไม่โดนครับดอกนี้แต่ก็เสียวครับเอากรรมการแยกครับเบรกครับ โอ้น่าจะมีเลือดเกิดขึ้นเลยครับจริงๆด้วยครับ เคนตาครับมาเลือดไหลเป็นทางเลยครับ โอ้แล้วต้องบอกว่าแตกในต่างประเทศครับแตกในญี่ปุ่นแตกในทั่วโลกครับ เลือดออกเยอะแผลฉกรรจ์โอกาสโดนจับแพ้มีเยอะครับอย่างกรณีนี้นี่ แม่เลือดออกเยอะครับแล้วมันออกมาเนี่ยมัน เหนือตาครับโอกาสที่เลือดเนี่ยจะไหลเข้าตาแล้วทำให้การชกเนี่ยเกมการชกนี่มันไม่ถนัดเนี่ยมีอยู่สูงเลยครับ ดูครับกรรมการยังใจดีครับให้ลุยต่อครับเจ้าเวหา รอเลยครับตอนนี้ ขยับเข้าหาครับ ไม่ยังไงก็ได้ครับขอให้หมดยกนี้ก่อนครับเคนตา จะไปหาไล่ใหญ่เลยครับ ทำไงต่อครับจังหวะนี้ครับสาดขวา ต่อยหมัดไม่โดนครับอ้าว โอ้โหโดนจับอย่างนี้โดนจับให้กรรมการให้แพทย์สนามดูอย่างนี้นี่โอกาสที่แพทย์สนามจะยุติการชกก็มีสูงอ๋อแล้วเลือดไหลเยอะด้วยครับ โอ้ไหลเป็นทางเลยครับ นี่ครับนี่ครับดอกที่แตกน่าจะศอกดอกนี้ครับ เป็นจังหวะงัดศอกขวาครับอ้าวเรียบร้อยครับยุติการชกแล้วครับ จ้าวเวหา ศิริลักษณ์มวยไทยครับแม่ใครเห็นก็นึกว่าน่าจะเป็นมวยงานวัดครับ แม่เป็นฝ่ายชนะแตกแชมป์ประเทศญี่ปุ่นครับนั่นก็คือเคนตะยามาดะ เรียกว่าชนะแบบเด็ดขาดเลยกันครับนี่ครับอาจารย์ดำสุพรรณครับเข้าไปกอดทางด้านของจ้าวเวหาครับอาจารย์ดำนี่ปกติเป็นเทรนเนอร์และเป็นครูมวยที่ญี่ปุ่นนะครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปแบบ แม่ชิวๆครับ ก็ต้องฝากนะครับสำหรับแฟนๆมวยนะครับก็ช่องเรายังมีคู่มวยมันอีกหลายคู่ครับสามารถกดดูได้ที่การ์ดด้านบนขวามือที่มีลูกศรสีแดงชี้นี้ได้เลยนะครับ และหลังมวยจบแล้วครับก็อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนะครับเรายังมีประวัติย่อๆของนักมวยนะครับดูเป็นเชิงอรรถและข้อมูลครับก็จะได้มีอรรถรสในการรับชมให้มากยิ่งขึ้นครับ มาเริ่มที่ประวัติของนักชกชาวญี่ปุ่นก่อนนะครับนั่นคือเคนตะยามาดะครับเกิดเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1987 ครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2530 ครับที่กุมมะประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นนักชกประเภทบ้าพลังนะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าแลกกล้าบวกเคยปะทะกับนักมวยไทยดังๆที่มีชื่ออย่างเช่นแพ้คะแนนให้กับแสงมณีสอกาแฟมวยไทยนะครับแพ้คะแนนเมืองไทยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมแพ้คะแนนให้กับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ชนะคะแนนก้องนภาหุยศักดิ์เล็กยิมแพ้คะแนนให้กับแก้วไฟเทคนะครับชนะคะแนนเคลูกพระบาทและชนะคะแนนเทพบุตรสิทธิ์อุบลนะครับมีดีกรีเป็นแชมป์ NJKF ครับหรือ New Japan Kickboxing Federation ครับสหพันธ์คิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นใหม่นะครับถึง2พิกัดรุ่นนั่นคือในรุ่นเวลเตอร์เวท147 ปอนด์และรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท154 ปอนด์นะครับเป็นแชมป์ WBC มวยไทยของประเทศญี่ปุ่นครับพูดง่ายๆก็เป็นแชมป์ประเทศญี่ปุ่นแต่ WBC มวยไทยนี่รับรองโดยเป็นแชมป์ในรุ่นเวลเตอร์เวท147 ปอนด์ครับ ส่วนนักมวยไทยนี่ประวัติค่อนข้างมีน้อยครับโดยจ้าวเวหา ศิริลักษณ์มวยไทยครับนักชกในสังกัดของเฮียหมาน้อยอุดรครับเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นมีสไตล์การชกดุดันกล้าแลกกล้าบวกนะครับอาวุธหนักแรงเจ้าตัวชกอยู่เป็นประจำตามภูธรครับก่อนจะมาชก ในรายการของแม็กมวยไทยที่พัทยากระทั่งเป็นแชมป์เข็มขัดเงินในพิกัด 67 กิโลกรัมมาแล้วนะครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับ กาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3นะครับ และมวยพักยกออสเคโอ add ไลน์ KO ตอง9นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปหน้าจะเป็นใครนั้น แต่ความมันนี่มีอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ